คุณผู้ชมเอาแผนที่มากางนะคะแล้วก็พื้นที่ไหนบ้านของท่าน
อืม
ที่ไม่โดนพายุฤดูร้อนเอาปากกามาวง
เออ
ปทุมธานีเขาก็โดนเหมือนกันเสาไฟฟ้าแรงสูงปกติตั้งแบบนี้ใช่ไหมคะพอโดนพายุฤดูร้อนมันค่อยๆเอ็นลงมาเกือบล้มอะค่ะ
อา
ฮะ
สุดท้ายไฟช็อตไฟฟ้าดับกันยกหมู่บ้านค่ะ
อืม
เอ้ยโทรดิโทรหาใครคะการไฟฟ้าค่ะ
อ๋อ
เนี่ยคุณผู้ชมนะคะตรงนี้ก็คือบริเวณตลาดดีๆพลาซ่าบนถนนเสามาฟ้าครามตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเฮ้ยโทรดิชาวบ้านบอกว่าคือถ้าเกิดว่าให้ซ่อมเองคงไม่ดับไม่ไหวนะคะสุดท้ายแล้วต้องโทรแจ้งการไฟฟ้าของจังหวัดปทุมธานีให้เข้ามาดูให้เข้ามาตรวจสอบ ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคือก่อนที่มันจะเกิดภาพเหตุการณ์เนี้ย มันเกิดพายุฤดูร้อนก่อนพอเกิดพายุฤดูร้อนฝนก็เทลมก็กระหน่ำแล้วสุดท้ายเสาไฟฟ้าแรงสูงดูสิคะด้านบนน่ะสายไฟตรงนั้นนะคะไฟฟ้าก็ช็อตแล้วทานโทษนะคะมันลงมากองอยู่ที่พื้นด้านล่างด้วยด้านล่างก็ไฟฟ้าช็อตเหมือนกันเห็นไหมมืดไหมคะ
เออ มืดดิ
มืดค่ะไอแสงสว่างอะคือแสงสว่างจากรถของการไฟฟ้านะคะมืดกันยกตำบลยกหมู่บ้านเลยนะคะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเร่งมารื้อถอนเสาไฟฟ้าแล้วก็เร่งซ่อมแซมใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง
อืม
สุดท้ายไฟฟ้ากลับมาใช้การได้อ่าคุณผู้ชมคือตอนนี้ต้องเตือนกันแล้วค่ะหลายพื้นที่อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้อย่าเข้าไปใกล้โทรแจ้งการไฟฟ้าถูกต้องแล้ว
อืม ครับ
นี
นะคะ
่